ตัวแจกไม่ใช่ใคร
ไม่ให้
สวัสดีครับ
เอ้ยแต่
อ่า วันนี้จะมาบอกวิธีการโหลดแอป อ่า Mazda Play นะฮะ
กูมีเซ็ตแต่กูไม่มีปืน
ทำไมวะ
พอถึงเข้าเว็บนี้แล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ
อ๋อ
ลงกระเป๋า l O
พอเข้าอันนี้แล้วนะครับ
มึงกำลัง
มา
ให้
แบบ
จับใหม่มา
เลื่อนลงมา
อะไร
ด่านเลโก้
เลื่อนลงมานะฮะ
ด่านเลโก้
อย่าเพิ่งทำท่า
ดูดิ
เลื่อนลงมา
ดูดิ เลโก้หนึ่งเลโก้สอง
นี่นะฮะจะจะเห็น
มีมีสองเลโก้นะ
เฮ้ยเบสมึงเล่นตรงเนี้ย
แต่ละเวอร์ชัน
บอกตรงนี้
นะครับผม
ไอ้เหี้ย
สำหรับ
หนึ่งลบสอง
กูพูดกูได้ยินว่ากูบอกพูดอะไรแจกๆ
คนที่โหลดเวอร์ชันสาเอ่อเวอร์ชัน
ช้าแล้วไม่จำเป็นต้องใช้
ทดลอง
แล้วไม่คนสาย
ให้โหลด อันนี้
มันมีแต่คนแจกอาแต่อันนี้คือแจกอาแต่
สาธิต Mazda อ่าสาธิตอ่าเนี่ยซอฟต์แวร์ USB เวอร์ชันสอง อันนี้คือเวอร์ชัน
โอ้เยอะกว่าพี่
เวอร์ชันสำหรับทดลองนะครับที่ลงใส่แฟลชไดรฟ์ใช้คู่กับสาย
บีบี อันนี้มันแบบนั้นนะ
ไร้เกียรติ
USB
แล้วผมตามมัน
ส่วนไฟล์เนี้ย
ทีโมนี่อัปปีจัดบอกเลย
ละ ยังถามไม่เหลือเลย
ไฟล์เนี้ย ห้าจุดศูนย์ เนี่ย USB เนี่ย คือไฟล์ที่ไว้สำหรับ connect กับ
ผม
เฮีย
ตัว
เรียกการ
ทีโมก็
จริง
เรือการ
ออกไอ้เฮีย
คือ Mazda มัน
เรือเป็นบอล
ไวเลตก็ออก
นี่คือคือ
เรียกการกูเลยรู้ว่า
คือเอาไว้สำหรับ
เบสขึ้นมาแล้ว
ว่าไหนวะการก็เออเลย
connect กับ ตัวเต็มอะว่าง่ายๆ
เอาไอ้สัตว์น่ะ
มัน ถามว่าที่แรกผมก็
โอ้ย
งงๆว่าทำไมมันถึงไม่ยอม
น่ะ
connect กัน ผมก็โหลดเวอร์ชันห้ากับห้าไป
มี
จบเร็วเฮีย
แต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมก็
จบไว
กินแค่น้ำลูกเสีย
คือ ต้องโหลด
พี่มาหกสิบเทีย
สำหรับเวอร์ชันทดลองให้โหลดเวอร์ชันนี้
นะ อย่ายิง
กูจะได้เล่นตอนไหนเนี่ย
เวอร์ชัน ตัวเต็มให้โหลดอันนี้ใส่แฟลชไดรฟ์อันนี้คือลง
เดี๋ยวบ้านจะทำ
เบสเดิมหมายความว่าไง
Android ธรรมดาลง
ห้าปีได้แล้วน่ะ
วะเติม
Google Play ก็มีนะครับ
มาเบส
พอโหลดเวอร์ชันมา
ทำ
เติม
ใช้ก็กดอันนี้ปุ๊บ
มาว่าใส่ไง
เบสเติมหมายความว่าไงวะ
เซิร์ฟแหลกอะแต่
เปิดแอปใหม่
เติม
เฮีย
ก็เติมเงินไงพี่
ไม่ใช่
มันก็จะเด้งให้ดาวน์โหลดตรงนี้
มันการเลือกไอ้อะไรวะที่มันเขียนว่าหลักกับรองแล้วมันคำว่ารองมันจะมีคำ
เด้งให้ดาวน์โหลดมาปุ๊บ
แหลกอะแต่แต่แคมป์
ว่าเติม
อ่า
เลยโ
ไหน
ที่ไหนวะ
อะไรก็ได้ใช่ปะ
น
อ่า อันนี้
ไอ้ขึ้นมาข้างบนได้ไอ้ขึ้นมาข้างบนได้ไหม
นะฮะ
ใช่ปะ
ไอ้คอยตรงนี้ต้องไปเลยตรงนี้
กดแตกไฟล์
คือ
เออ
ถ้า
กดแตกไฟล์ธรรมดาก็
ถ้าบอกกว้างๆนะ
นี่มาล็อก
แล้วก็ลงเลยว่าจะลง
โอ้ โห
จะเอาลงไฟล์ไหนนะฮะ
ทำง่ายๆเลยอ่ะ
แล้วผมโหลดไปแล้ว อันนี้จะอธิบาย
เก๊
ไอ้เก
คร่าวๆก่อน
ด้วยเก๊ด้วย
เท่าปะ
ว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้
ไหนเท่าปะ
เก๊ขอปืน
ว่า
พีบีกับอันนี้มึงจะเอาไหน
ด้วย
ไป
เอ๊ะทำไมมันไม่ยอม connect อันนี้คือเวอร์ชันทดลอง
พี่บ้ากับอันนี้มึงจะเอาไหน
ไปละ
ไม่ได้มีแรมบอล
ใช้คู่กับแอป
เล่นเกมดิ
ด้วยเหรอ
ทดลอง ใช้แอปเวอร์ชันทดลอง
เอออยู่ตรงนี้เนี่ย
อันนี้คือแอปที่
เออไม่ต้องแม่
หนีอะไรนะ
ซื้อใช้คู่กับแอปที่
มีแรมบอลด้วย
รอโหลดอยู่เนี่ย
ซื้อนะครับผม การลงก็เหมือนการลง ไอ โอนะฮะขอบคุณมากครับ
เราจับกล้วยกูจะไหม